สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันอังคารที่ 6 มิถุนายนนะคะ ทุกท่านได้เข้าไปลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MThai หรือยังคะเรียกว่าตอนนี้นะลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยนะคะไทยประกันชีวิตก็มอบประกันอุบัติเหตุให้กับทุกๆท่านเลยค่ะในวงเงินถึง 30,000 บาทนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนค่ะทุกท่านจะได้เดินทางอย่างอุ่นใจในทุกช่วงของเวลานะคะอย่าพลาดสิ่งดีๆที่ทาง MThai ได้จัดให้กับทุกท่านนะคะ เอาละค่ะเราจะมาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันเสาร์เนี่ยวันนี้เรื่องหน้าที่การงานนะเรียกว่ามีความก้าวหน้ากว่าที่เราคิดไว้ค่ะการเงินยังสะพัดคล่องมือดีอยู่นะคะแล้วก็วันนี้ยังเหมาะที่จะเดินเรื่องขอกู้ยืมหรือขอผัดผ่อนด้วยนะคะเรื่องโชคลาภมีให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของบริวารคนใกล้ตัวสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาอาจจะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะวันนี้เป็นวันหนึ่งที่คุณมีโชคลาภนะหรืออาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรู้ใจค่ะเรื่องของการงานเนี่ยหากมีการติดต่อประสานงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อตกลงต่างๆนะเพราะว่าพอถึงเวลาเนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะคะ วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนเพิ่มนะสำหรับการเงินค่ะยังคล่องมือได้นะคะ สำหรับสีมงคลวันนี้เป็นสีฟ้าสีแดงสีน้ำเงินก็สีม่วงส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำในสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นพระแม่ธรณีหลวงพ่อทันใจแล้วก็น้องกุมารทองค่ะสามองค์นี้เสริมดวงเรื่องการเงินกับโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยส่วนพระสังฆจายกับพระศรีวลีค่ะสององค์นี้นะจะเสริมดวงการงานค่ะแล้วก็ใครมีอุปสรรคปัญหาต่างๆนะสององค์นี้จะช่วยขจัดปัดเป่าให้หมดไป เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเพชรเป็นหยกค่ะหามาสวมใส่ติดตัวไว้เลยค่ะจะนำโชคลาภให้กับทุกๆท่านเลยคนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนมิถุนายนในรอบสัปดาห์นี้เวลาจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะเน้นเรื่องของการซื้อที่ดินนะคะหรืออาจจะสร้างถาวรวัตถุเช่นการสร้างโบสถ์นะคะสร้างวิหารอันที่สองตรงนี้ค่ะจะทำให้เราเนี่ยมีฐานะการเงินนะคะที่มั่นคงหน้าที่การงานก็จะมั่นคงด้วย เรื่องของอาหารค่ะจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระนะคะหรือถวายสังฆทานเนี่ยจะต้องมีกะทินะคะอยู่ในอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดต่างๆก็ดีนะคะหรือขนมต่างๆที่มีส่วนผสมของกะทินะคะอย่างเช่นบัวลอยเป็นต้น ตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดค่ะจะทำอะไรเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขที่วางไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 391 แล้วก็ 98 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 บนแล้วก็ 10 ล่างชุดจับคู่นะก็เข้ามานะคะเป็นตัวกลับของ2ตัวบนคือ 19 แล้วก็เข้ามาตัวกลับของ2ตัวล่างด้วยเช่นกันก็คือเลข 89 สำหรับรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 833 กับ 15 รอบนี้นะคะตัวเน้นเลข 1 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 ล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินก็เข้ามา2ตัวล่างเช่นกันนะคะก็คือชุดวินเนี่ย วางไว้ให้มีทั้งเลข 1 กับเลข 5 เลย มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 6 มิถุนาค่ะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 4 เลข 6 เลข 9 เน้นไว้ที่เลข 3 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 30 31 32 37 38 05 15 25 75 85 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 2 เลข 4 เลข 8 เลข 7 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 30 31 35 36 39 02 12 52 62 92 ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 0 เลข 6 เลข 1 เลข 2 เลข 7 เน้นไปที่เลข 0 กับเลข 6 ค่ะชุดจับคู่ 03 04 05 08 09 36 46 56 86 96 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันอังคารค่ะทุกท่านอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญนะหมั่นให้ทานโชคลาภเงินทองจะวิ่งเข้ามาหาเราแล้วก็อย่าลืมค่ะเข้าไปลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MThai ด้วยพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ